อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระปิดตา คดไม้สักหินหลวงพ่อดำวัดนภาราม พ่อท่านดำเทพเจ้าแห่งตากใบศิษย์เอกพ่อท่านครนอริยะผู้เกริกเกลียดเกรียงไกรแห่งวัดบางแสะ ท่านลงอักขระยันต์ทุกตัวด้วยเหล็กจานครบสูตรทั้งด้านหน้าและด้านหลังขององค์พระทุกองค์ด้วยมือของท่านเอง ส่วนใต้ฐานองค์พระบรรจุมวลสารทรงอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เช่นผงยันเกราะเพชรพ่อท่านเขียววัดโรงเดินเป็นต้น
พระปิดตาเดินยาม วัดบูรพาพิจยาราม จังหวัดจันทบุรี พระปิดตาพระครูสังฆกิจบูรพา วัดบูรพาพิจยาราม หรือพระปิดตาเดินยาม ที่อดีตหลวงพ่อเสริมได้ทำแจกให้เฉพาะยามที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยเท่านั้นจำนวนการสร้างไม่มากนัก สมัยนั้นเป็นความต้องการของนักสะสมมากถึงขนาดเอาปิดตาหลวงพ่อผุด วัดวังเวียนมาแลกกันเลยทีเดียว
พระปิดตาฝังตะกรุดสาริกาหลวงพ่อยอดวัดวินัยสังวรจังหวัดเลย ปี 2524 พระปิดตารุ่นนี้ หลวงพ่อยอดปลุกเสกเป็นเวลานานถึง 5 เดือนจึงนำออกให้บูชา สร้างจำนวน 5,000 องค์ สุดยอดเมตตามหานิยม แคล้วคลาดป้องกันภัย พระเครื่องที่ท่านสร้างประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์มานักตะนัก
พระปิดตาเนื้อผงหลังแบบหลวงปู่โชติวัดภูเขาแก้ว จังหวัดอุบลราชธานีปี 28 ผสมผงชิ้นส่วนสมเด็จจำนวนมาก ที่หลวงปู่อ่องสะสมไว้สมัยอยู่วัดพระยาธรรม ผงวิเศษ 12 ลักษัตริย์ของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ซึ่งเป็นพระมอญและเป็นผงที่บอกได้ว่าผงหนุนดวงนั่นเอง คือสุดยอดผงที่เป็นที่ปรารถนาของคนสายมอญ ผงวิเศษ 5 ประการที่แท่งชอเกิดจากผงที่ลบจากดวงชะตาที่เป็นเกษตรมหาอุด มหาจักร ราชาโชคเป็นชะตาพิเศษนำมาปั้นเป็นแท่ง และลบเข้าตำราเยี่ยงสมเด็จโต และยังมีผงวิเศษจากพระเกจิชั้นนำอาทิเช่น ผงหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ผงหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ ผงยาพระฤาษีพันปี ลพบุรี
พระปิดตาควัมปดีครูบาชุ่มโพธิโก วัดชัยมงคลวังมุยปี 17 ครูบาเจ้าชุ่มโพธิโก เป็นพระผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ท่านได้เพียรศึกษาและสั่งสมมาตามคติครูบาอาจารย์ทำให้กิตติศัพท์ความเก่งกล้าทางด้านวิชาพุทธาคมของหลวงปู่ชุม เป็นที่เชื่อมั่นในหมู่ประชาชนยิ่งนัก โดยเฉพาะด้านคงกระพันมหาอุด แคล้วคลาด หลวงปู่คำแสน คุณนาลังกาโร วัดป่าดอนมูลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ผู้เป็นสหธรรมิกอาวุโสสูงกว่า เคยนิมนต์หลวงปู่ชุ่ม ไปเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่อง เพื่อหาทุนสร้างโรงเรียนและศาลาวัดป่าดอนมูล
พระปิดตาหลวงพ่อกล่อมวัดหูแร่จังหวัดสงขลา พระรุ่นนี้สร้างแจกลูกศิษย์ใกล้ชิด และแบ่งบรรจุไหฝังกรุไว้ที่ส่วนหนึ่ง แต่กรุในปีพ.ศ. 2551 มีพระแตกหักเสียหายไม่น้อย พระที่เราพบจึงมีทั้งแบบลงกรุและไม่ลงกรุ พระที่ไม่ลงกรุจะสวยงามกว่า ผิวแห้งมีคราบน้ำว่านพอประมาณ ส่วนที่ลงกรุจะมีคราบกรุติดมาด้วยมากบ้างน้อยบ้าง ส่วนใหญ่ที่เจอมีสองเนื้อคือเนื้อสีเทา กับเนื้อสีเทาเข้มจนเกือบดำ บางคนบอกผสมผงใบลาน แต่จากประวัติว่ากันว่า มวลสารการสร้าง ท่านใส่ผงเท่าธนบัตรที่ได้จากธนาคารแห่งประเทศไทยลงไปด้วย
พระปิดตาสาธุสำนักสงฆ์เขากุฏิจังหวัดสงขลา พระปิดตาสาธุเนื้อโลหะผสมหล่อโบราณรุ่นแรก หายากนิยมกันมากทั้งไทย ในมาเลสิงคโปร์สร้างแค่เพียง 2,000 องค์เท่านั้น พระสร้างได้สวยงาม มีเอกลักษณ์พุทธศิลป์อันงดงาม หายากและพบเจอจำนวนน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่ไปอยู่ในมือชาวต่างชาติกันเสียหมด
พระปิดตาหลวงพ่อโต วัดเนินสุทธาวาสเหนือชินตะกัว สุดยอดพระปิตาอันดับ3แห่งเมืองชลบุรี พระปิตาหลวงพ่อโตวัดเนินสุทธาวาสสร้างขึ้นประมาณพ.ศ.
2430 เมื่อคราวสร้างอุโบสถของวัดเนิน พระปิตาภักปกวัมปติของหลวงพ่อโตวัดเนินสุทธาวาสคือสุดยอดพระปิตาอันดับ3แห่งเมืองชลบุรี อันเปรียบประดุจเพชรแห่งพระปิตาที่เลอค่าสูงส่ง และเป็นหนึ่งในตำนานอันลือลั่นแห่งผงคลุกรักที่เล่าขานกันมานานกว่า120 ปี
พระปิดตาอาจารย์ผู้ชงวัดช่องลมจังหวัดชลบุรี พระปิดตาอาจารย์ผู้ชงสร้างปี 2504 ปลุกเสกพิธีใหญ่ พร้อมเหรียญหลวงพ่ออีปี 2504 และยังได้ผงเก่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ผสมเป็นมวลสารสำคัญในเนื้อพระชุดนี้อีกด้วย
พระปิดตาประคำรอบ หลวงพ่อแดง สำนักสงฆ์ทองดีประชาราม นราธิวาส ปีพ.ศ. 2523 หลวงพ่อแดงศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อครนวัดบางแซะ และได้ศึกษาร่ำเรียนวิชาจากหลวงพ่อครนจนสำเร็จ จึงกลับมาประจำอยู่สำนักสงฆ์ทองดีประชารามขณะนั้น สำหรับองค์พระปิดตาของท่าน ซึ่งหลวงพ่อแดงท่านได้รับมอบมาจากผู้เป็นอาจารย์หลวงพ่อครนวัดบางแซกกลันตัน มวลสารมีจำนวนน้อย จึงต้องสร้างพิมพ์ขนาดเล็กจิ๋ว เพื่อจะได้จำนวนพระพอสมควร ประสบการณ์ด้านเมตตามหานิยมสูงมาก คนที่แขวนต่างทราบกันดี
รายการพุทธสยามChannel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจหมีพุทธสยาม